ท่านรองประธานวุฒิคนที่หนึ่งนะครับได้เข้ามาช่วยเราสนับสนุนเราในเรื่องของการสร้างฝายในการบูรณาการและก็ประสานงานกับทางหน่วยภาคราชการต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้งบประมาณเราหรือก็ให้แนะนำในการสร้างฝายให้กับเราซึ่งซึ่งขอบคุณมากเลยนะครับ
เริ่มมีฝายก็เริ่มดีใจค่ะ หลับตื่นมาก็นึกว่าเมื่อไหร่จะมีน้ำกินน้ำใช้สะอาดสวมาช่วยก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจที่สวยังเห็นในหมู่บ้านจนๆหมู่บ้านเล็กๆอ่าไม่มีน้ำกินน้ำใช้ขอบคุณมากเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับและนั่นคือเสียงสะท้อนนะครับจากประชาชนในพื้นที่นะฮะที่สมาชิกวุฒิสภาได้ไปพบปะกับประชาชนนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนนะฮะข้อเสนอแนะกันนะฮะผมว่าหลายๆคนนะฮะได้ยินโครงการนี้มานานแล้วนะฮะโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนได้ยินบ่อยมากโดยเฉพาะแฟนรายการของเรานะฮะเพราะว่าเราก็นำเสนอภารกิจนะฮะการลงพื้นที่ของคณะกรรมการโครงการในภูมิภาคต่างๆให้ชมอยู่เรื่อยๆ
ครับ ใช่ฮะสำหรับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักนะครับกับโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนให้มากขึ้นนะครับ
นะครับ
ที่สำคัญเราอยากจะรู้ว่าการลงพื้นที่แต่ละครั้งเนี่ยประชาชนเขามาสะท้อนเรื่องราวอะไรบ้าง วันนี้รายการ ZAAB Today ของเรานะครับได้รับเกียรติจากท่านสมาชิกวุฒิสภาคุณจินตนาชัยยวรรณาการมาร่วมพูดคุยกับเราในเรื่องนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับวัตถุประสงค์ของการลงพื้นที่ของสมาชิกวุฒิสภานะฮะกับโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนเนี่ยคืออะไรครับ
ค่ะ พี่ขอเริ่มต้นด้วยสโลแกนก่อนนะคะ
ได้ฮะได้ฮะ
สโลแกนของการลงพื้นที่เนี่ยไป ด้วยมิตรไมตรี
ครับ
ปฏิบัติต่อทุกคนในพื้นที่ด้วยความเป็นกัลยาณมิตร
ครับ
ครับ
นะคะอันนี้คือสโลแกนของการลงพื้นที่ทุกครั้ง
อืม
ทีนี้วัตถุประสงค์ถามว่าเราลงไปเพื่ออะไรหนึ่ง ด้วยตามหน้าที่เราซึ่งเรามาด้วยรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ
ครับ
ครับ
มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยกำหนดไว้ว่าหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภาต้องมีหน้าที่ในการเรื่องของการติดตาม
อืม
การปฏิบัติงานของหน่วยงาน
ครับ
ตามแผนปฏิรูปประเทศและยุทธศาสตร์ชาติ
อืมครับ
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยถามว่าเราไปตามแล้วเนี่ยเราต้องการให้มันบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ถูกกำหนดไว้ในหมวดหกว่าด้วยการปฏิรูปประเทศและยุทธศาสตร์ชาติ
ครับ
ที่กำหนดไว้ตามรัฐธรรมนูญส่วนที่สองซึ่งพี่พี่คิดว่าเป็นส่วนสำคัญก็คือว่าเราเข้าไปเพื่อรับฟังความคิดเห็นของประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่ออะไร
ครับ
ครับ
หนึ่งสิ่งแรกก็คือเพื่อที่จะรับฟังความคิดเห็นของประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเพื่อที่จะนำมาพิจารณากันกรองกฎหมายที่เราจะต้องตราออกมานะคะอันที่สองก็คือเพื่อที่จะรับฟังว่าสิ่งที่
ครับ
กฎหมายมีผลบังคับใช้แล้วเนี่ยผลสัมฤทธิ์ตรงนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง กฎหมายที่ถูกใช้แล้วเนี่ยแม้ว่ามันจะบรรลุผลสัมฤทธิ์แล้วเนี่ยสภาพการเปลี่ยนแปลงมันมีถูกไหมคะเพราะ
ครับ
ครับ
ฉะนั้นถ้าสภาพการเปลี่ยนแปลงมันมีเนี่ยเราก็ควรที่จะต้องมีการพัฒนากฎหมายไหม สิ่งที่สามที่พี่คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญมากก็คือเป็นเรื่องที่เราต้องเป็นข้อมูลความคิดเห็นของคนในพื้นที่
ครับ
ที่จะนำไปสู่การเสนอแนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาไม่ว่าในเรื่องของการที่จะสร้างความ
ครับ
อยู่ดีกินดีของประชาชนโดยผ่านกลไกของวุฒิสภา
ครับ
ทำไมพี่ใช้คำว่ากลไกของวุฒิสภาเพราะว่า ในหน้าที่ของ สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยไม่มีหน้าที่ในเรื่องของการบริหารจัดการ
ครับ
ครับ
แต่เรามีหน้าที่ที่จะส่งต่อได้
อืม
อืม
ไม่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของกระทู้สดในทุกครั้งที่มีการประชุม
ครับ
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 นะคะหรือว่ากระทู้เป็นหนังสือไปถึงผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ในการบริหารราชการก็คือครม.
ครับ
หรือไม่ถ้าเป็นเรื่องบางเรื่องเนี่ยที่มันจำเป็นจะต้องทำการศึกษาลงรายละเอียดเนี่ยก็มาทำการศึกษาผ่านคณะกรรมาธิการที่มีและเอาผลการศึกษาเนี่ยนำเสนอต่อไปยังคณะรัฐมนตรีเพื่อที่จะบริหารจัดการ
ครับ
แล้วก็บางเรื่องเนี่ย
อืม
เอ่อเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นภาระหน้าที่ของส่วนราชการส่วนไหน
ครับครับ
อันไหนที่เป็นปัญหาของประชาชนที่ควรจะได้รับการแก้ไขเราก็จะส่งต่อไปตรงนั้น
ครับ
อันนั้นก็คือเป็นสิ่งที่เราลงไปแล้วเราอยากจะแก้
ครับ
อืม
ตรงนี้ให้เพื่อให้
ครับ
คือ
ประชาชนทุกคนเขาได้มีความสุขกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่
ครับ พูดง่ายๆก็คือเหมือนเราลงไปฟังปัญหา แล้วก็นำปัญหาเหล่านั้นมา แล้วก็แจ้งหน่วยงานที่สามารถจะลงไปช่วยเหลือหรือว่าแก้ไขได้
ถูกต้องใช่ค่ะถูก
ใช่ไหมฮะ
เป็นตัวแทนปากเสียงของ
ต้องค่ะ
เอ่อ ของประชาชน
ส่วนหนึ่ง
ครับ
นะฮะ เพราะบางทีประชาชนเขาเข้าไม่ถึง
ค่ะ ค่ะ
อืม
อ่า เราก็อาจจะเป็น
ค่ะ
เราเข้าถึงได้ง่ายกว่า เราก็รับปัญหาเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
ครับผม แต่ว่า
มาแก้ไขต่อไป
ค่ะ
พูดถึงโครงการเองนี่มีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดหกสิบสอง
หกสิบสองหกสิบสองค่ะ
มาจนถึงตอนนี้จริงๆก็ต้องบอกว่าลงพื้นที่ไปทั่วประเทศแล้ว
ปัจจุบันค่ะ ค่ะครบทุกภาคทุกจังหวัดค่ะ
ครับผม ครบทุกภาคทุกจังหวัดเลยใช่ไหม
ครับ
ค่ะค่ะ
ฮะแต่ละที่แต่ละจังหวัดเองเนี่ยเขาก็มาแล้วก็มาสะท้อนปัญหา
ค่ะ
ของฝั่งพื้นที่ของตัวเอง
ค่ะ
ให้กับเราใช่ไหมฮะนี่จริงๆแล้วปัญหาจริงๆต้องบอกว่าภาพรวมจริงๆเขามาสะท้อนปัญหาเรื่องอะไรกันบ้างครับ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ คือเอ่อ ดินน้ำลมไฟ
ครับผม
<laughs> คือคือคือพี่
แล้วแต่เลยแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ภูมิภาคเลยใช่ไหม
ครับ
ค่ะคือคือส่วนใหญ่แล้วที่เราลงไปเนี่ยไม่ค่อยมีความต่างในเรื่องของประเด็นเท่าไหร่นะคะเ
ฮะ ครับ
ครับ
พียงแต่ว่าน้ำหนักจะอยู่ตรงไหนมากกว่ากัน
อืม
เอ่ออย่างพี่จินยกตัวอย่างอย่างเรื่องดินเรื่องเรื่องที่ดินนะคะเรา
ครับครับ
ครับ
ก็จะเห็นว่า จะมีปัญหาในเรื่องของป่าสงวนในเรื่องของที่ทำกินไม่มีเอกสาร
ครับ
อ๋อ
สิทธิ์อะไร
ครับ
ครับครับ
เนี่ยเกือบจะทุกภาคมากน้อยก็ว่าไป
มีปัญหานี้หมดทุกภาค
ใช่ก็คือจะมีเรื่องของการขอให้ออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินทำกินให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ ครับ
มีเรื่องของการจัดการปัญหาที่ดินที่ไปทับซ้อนที่ทำกินที่ทับซ้อนกับพื้นที่ป่า
อา ได้ยินบ่อยมาก
อ๋อ
อ่าอันเนี้ย
ครับ
ครับ ๆ ๆ
คือคือทุกภาคจะมีหมดเพียงแต่จะมีมากหรือน้อย
อืม
ครับ
อีกอันนึงเรื่องของการจัดการที่ดินชุมชนภายใต้คณะทำงานเกี่ยวคอทช
ครับ
ครับ
ที่มันอยู่ในพื้นที่เป็นอำนาจของผู้ว่าอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งซึ่งคุณก๊อฟกับคุณน้องก็จะเห็นได้ยินได้ยินข่าวนี้ตลอดเลยไม่
ครับ ครับ
ครับ
ว่าตรงนี้ร้องเรียนมานะฮะพอเรื่องน้ำก็อีกอะ ทำยังไงถึงจะให้บริหารจัดการน้ำในพื้นที่เพื่อการเกษตรและอุปโภคบริโภคเพราะว่าครึ่งหนึ่งก็คือมีอาชีพด้านการเกษตรอยู่
ครับ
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 แล้วขาดแคลนน้ำบ้างน้ำท่วมบ้างอะไรประมาณนั้นอีกอันหนึ่งก็เรื่องของการ
ครับ
ลดต้นทุน
ครับ
ทำยังไงถึงจะส่งเสริมโครงการสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์
อืม ครับ
อ๋อ
ซึ่งซึ่งมันมีเงินของกองทุน อนุรักษ์พลังงานที่จะช่วยตัวนี้อยู่แล้ว
ครับ
ครับ
อันนี้นะคะในสองด้านพออีกด้านหนึ่งที่ด้านการเกษตร
อืม
ครับ
ของถูกของแพงปุ๋ยแพง
ครับ
อืม
ทำยังไงให้ขายของสินค้าเกษตรให้ได้ราคาสูง
อา
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
นั่นแหละ
จะแย่แล้วครับ
ครับ ๆเออ
<laughs> ซึ่งเราก็จะได้ยินกันตลอดอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
นะฮะอีกอันหนึ่งซึ่งก็จะเป็นตาม ยุทธศาสตร์ชาติกับปฏิรูปประเทศติดตามเรื่องของแปลงใหญ่ให้เกษตรกรเนี่ยรวมกลุ่มกันทำยังไงรวมกันเพื่อลดต้นทุนทำยังไงถึงรวมกลุ่มกันถึงขายได้นะฮะ
ครับ
อ้อ
แล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาที่ดินที่ตามหลักทฤษฎีของพ่อหลวงรเก้าทฤษฎีใหม่ที่นำประยุกต์ไปสู่โคกหนองนาโมเดล
ครับ
ครับ
อืม
ให้มีกินมีใช้ไม่รวยแต่ก็ไม่จน
ครับ
อื
อะไรประมาณนั้นนะคะ
ม หลัก ๆก็เป็นเรื่องของที่อยู่ที่ทำ
ใช
ครับ
่ใช่
กินแล้วก็เรื่องของปาก
ผม
ค่ะ
ท้อง
อา
อ่าอย่างเรื่องคมนาคมเนี่ยก็คุณก็จะได้ยินอยู่เสมอ
ครับ
ครับผม
ถนนตรงนี้ไม่มี
อืม
ถนนตรงนี้ไม่ดีซ่อมแซมอะไรเนี่ย
มีทุกพื้นที่เลย
มีทุกพื้นที่เลยจะมาก
ครับผม
ครับ
จะน้อยอะไรประมาณนั้น
ครับ
อย่างพอเป็นเรื่องของด้านสิ่งแวดล้อม
ครับ
ครับ
ซึ่งเราไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม อ่าอย่างทางภาคเหนือเนี่ย
ครับ
ครับผม
เราจะไปทุกรอบก็จะได้มีปัญหาทุกรอบโดยเฉพาะในหน้าแล้งก็คือทำยังไงถึงจะแก้ปัญหาเรื่องของหมอกควัน
ครับ
ครับ
ทำยังไงจะเรื่องของแก้ปัญหาในเรื่องของไฟป่า
อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของขยะชุมชน
โอ้
ครับ
ซึ่งตรงในโซนไหนที่เป็นเรื่องของอุตสาหกรรมหรืออย่างภาคตะวันออกเนี่ยเราก็จะทำยังไงจะแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้อะไรเงี้ยนี่พี่ก็พยายามสรุปประเด็นที่เราพบพบเจอกันนะนะฮะ
ครับ ครับ
ครับผม
ในระยะยาวเนี่ย
ว่ามี
ปัญหาต่าง ๆ ที่ประชาชนเขา เขาแจ้งมาขอความช่วยเหลือเนี่ย มันน่าจะแก้ได้ในระยะยาวไหมครับ?
คือถามว่าแก้ได้ระยะยาวไหมจริงๆไม่อยากจะคุยว่าจริงๆเราแก้ปัญหาได้ค่อนข้างเยอะนะคะ
ครับ
อืม
ทั้งระยะสั้นและระยะยาว
ครับ ๆ
อืม
อย่างยกประเด็นเรื่องเอ่อสิ่งที่เราสะท้อนมาเนี่ย เอาพี่จินยกตัวอย่าง
ครับ
เลยได้ไหม
ได้ครับ
ได้ครับ
ก็คืออย่างเรื่องที่มันเป็นประเด็นเอาเรื่องของที่ดินทำกินนะนะคะ
ครับ
ที่เห็นเป็นรูปธรรมเลยที่จังหวัดนครนายกเนี่ยคุณก๊อฟเป็นเรื่องนี้นะเป็นที่ดินทำกินที่มีปัญหามาตั้งแต่สองสี่เจ็ดเก้ายังเรายังไม่เกิดกันด้วยซ้
ครับ โอ้โฮนาน
สองสี่เจ็ด
ำ
มาก
เก้า
จนถึงหกสองเนี่ย
คือทับซ้อนกับพื้นที่ของหลวงเหรอครับ?
อาหารถูกถูกเป็นที่ดินที่มันถูกกำหนดเป็นเขตหวงห้าม
ครับ
แล้วก็เป็นการทำงานที่เอ่ออะไรอะ เป็นการทำงานของหลายหน่วยงาน
ครับ
ครับ
การที่สวไปพบประชาชนเนี่ยเราเป็นสื่อกลางเราไม่มีอำนาจแต่เราสามารถที่จะเป็นสื่อกลางให้หน่วยงานเนี่ยมาจัดการแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้
ครับ
อืม
ก็เป็นกรมธนารักษ์กระทรวงมหาดไทยแล้วก็กรมที่ดินซึ่งตรงนี้เป็นของมีตำบลพรหมณีตำบลศรีสะอางและตำบลเยาเพิ่มพอเราได้ได้รับฟังรับฟังเรื่องนี้ขึ้น
ครับ
ครับ
มาเราประสานสามหน่วยงานที่เขามีอำนาจหน้าที่
ครับ
ปรากฏว่าณวันนี้เนี่ยได้รับการแก้ไขปัญหาแล้วก็คือว่ากรมที่ดินเนี่ยออกโฉนดได้
อ๋อ
อ๋อ
มันก็ทำให้เขาเนี่ยซึ่งเขาทำกินอยู่แล้วอะแต่มันมีปัญหาในแง่ของเรื่องของกฎหมาย
ครับ
ครับ
ในเรื่องของการบริหารจัดการอันนี้
ครับ
เออ
ก็คือตอบคำถามว่าปัญหาระยะสั้นเนี่ยเราคลี่คลายได้แล้ว
ก็คือว่า
ครับ
อีก
ปัญหาบางอย่างที่เป็นระยะยาวอะเราทำให้เป็นระยะสั้นก็ได้
อืม
ก็ได
ด้วย
อ้อ
้ ค่ะ
ถ้าหากว่าตรงประเด็นจริง ๆตรงเข้าไป
ใช่
ครับ
แก้ปัญหาเลย
ตรงไปที่คนที่เขามีอำนาจหน้าที่คนที่เขาสามารถจะทำได้อะไรอย่าง
อืม ครับ
ครับ
นี้นะคะอีกอันหนึ่งที่พี่จินอยากจะยกตัวอย่างกันนะคะก็คืออย่างเรื่องของจังหวัดพิจิตรซึ่งเป็นแหล่งแหล่งทำการเกษตรใหญ่อยู่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะมีปัญหาเรื่องไอ้ขาดแคลนน้ำเวลาหน้าแล้ง
ครับ
เวลาหน้าน้ำก็น้ำท่วม
ครับ
ครับ
เขาก็ร้องขอมาเรื่องของการที่จะขุดลอกบึงสับพงายซึ่งเราดูแล้วไม่เห็นจะต้องร้องเราด้วยซ้ำไป
อืม ครับ
เพราะจริงๆบึงเนี่ยมันมีอยู่แล้ว
อืม
อืม
แต่การที่พอเราสวลงไป
ครับ
แล้วสิ่งนี้พอเรารับฟังมาเราก็ประสานคนที่เกี่ยวข้องณวันนี้
ครับ
ปัญหาตรงนี้ถูกคลี่คลายไปหมดแล้ว
อา
ถูกจัดการให้เรียบร้อย
ค่ะค่ะอัน
นี่
ครับผม
นี้เนี่ย
คือเหตุผลที่ต้องลงพื้นที่
อืม
คือคือจริงๆเหตุผลที่ต้องลงพื้นที่เนี่ยมันเป็นภาระหน้าที่ที่พี่จินนำเรียนแล้วว่าโดยรัฐธรรมนูญกำหนดอยู่ด้วยส่วน
ครับ ครับ
ครับ
หนึ่ง
อืม
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราเป็นสื่อกลางได้
ครับ
แม้ว่าเราไม่ได้มีอำนาจที่จะทำหน้าที่ตรงนี้โดยตรงแต่เราสามารถจะสื่อสารตรงนี้ได้ซึ่งเวลาเราลงไปเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยประชาชนเขาก็จะ voice ด้วยคุยกันอะ
ครับ
ครับ
ด้วยวาจาด้วยอะไรเนี่ยเราก็จะส่งต่อถ้าเราคุยด้วยวาจาเนี่ยงานบางอย่างเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาที่ส่วนกลางเลย
ครับ
ครับ
เราก็ส่งต่อให้ทางจังหวัดถ้าอำนาจหน้าที่มันอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาจะแก้ปัญหาได้ทันทีเลยแต่ว่าถ้าตรงนั้นไม่ได้สิ่งที่พี่ทางทางสวทำก็คือว่านำมาเสนอเราจะมีการมาธิการทุกด้าน
อืม
ครับ
นะฮะการมาธิการกระทรวงการมาธิการเกษตรการมาธิการพาณิชย์การมาธิการด้านทรัพยากรสิ่งแวดล้อมอันนี้
ครับ
ครับ
เราก็จะนำเรื่องพวกนี้ส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เป็นการมาธิการนี้เพื่อเพื่อให้การมาธิการนี้เรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาคุยและหาทางช่องทางที่จะแก้ปัญหานี้ซึ่งจะตอบคุณก๊อฟว่าปัญหาในระยะยาวอย่างเรื่องปัญหาเรื่องที่ดินเนี่ย
ครับ
กฎหมายมีรองรับแต่บางอย่างมันไม่สามารถทำได้ทันทีเหมือนกันมันต้องใช้
ครับ
อืมแต่ผมว่าบางเรื่องเนี่ยทำให้เป็นการ
เวลาอะไรประมาณนี้
ย่นระยะเวลาในการแก้ปัญหา
ถูกต้องค่ะ
ครับผม
ให้มันสั้นลงได้ด้วย
ค่ะอย่างที่พี่จินยกตัวอย่างว่าตั้งแต่สองสี่เจ็ดเก้ายันกระทั่งถึงหกสอง
อืม ครับ
ครับ
เนี่ย
โหเสียดายเวลาน้อย
ค่ะ
อ๋อ
มาก <chuckles> แหมกำลังคุยเพลินๆเลย
นั่นสิครับ เพราะ ยังมีอีกหลายเรื่องเลยที่ได้รับการแก้ปัญหาจริงๆจาก
เออ ฮะฮะ
ค่ะ
โครงการนี้นะฮะ โครงการ
ค่ะ
สมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนเนี่ยนะครับ ในอนาคตจะมีแนวทางเช่นเดิมในการช่วยเหลือแล้วเป็นกระบอกเสียงให้กับพี่น้องประชาชน ใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะคือตอนนี้ยุทธศาสตร์ยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยไอ้ปฏิรูปประเทศเนี่ยบอกว่า
ครับ
ครับ
จบแล้ว
ครับ
ครับ
แต่ว่ายุทธศาสตร์ชาติยังมีอยู่สิ่งนี้การที่เราจะต้องทำต่อเนี่ยพี่คิดว่าการที่เราลงไปอย่างเงี้ยบอกเรามาและเราก็ไปสื่อสารต่อกับคนที่เขาทำหน้าที่ตรงนี้ได้เนี่ยประโยชน์มันก็จะเกิดกับทั้งประเทศไทยด้วยแล้วก็ประชาชนด้วย
ครับ
ซึ่งตรงนี้แหละที่เราอยากจะให้ทุกคนมีความสุข
อืม
บนสิ่งที่เขาคิดว่าเขาควรจะได้แต่เขาไม่รู้จะบอกใครอ่ะ
ครับ
ฮะ
เราก็ลงไปแล้วเพื่อรับฟังตรงนี้แล้วเราก็พยายามแก้ตรงนี้ให้อย่างนี้ค่ะ
อืม
นะฮะก็เป็น
ถือว่าเป็นตัวแทนประชาชนจริง
เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นโครงการที่ดีด้วยนะฮะ
ค่ะ
ๆครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณจินตนาชัยวรรณาการสมาชิกวุฒิสภานะครับ
ค่ะ
ที่ทำให้เรารู้จักกับโครงการนี้ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะฮะขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ